สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
อาจ้ะหลังจากที่ว่าพี่โยกับน้องแนน ไปหาเห็ดกลับมาแล้วนะจ๊ะนี่ ตอนนี้น้องแนนก็กำลังจะ หนึ่งของน้องแนนเพราะว่ามี น้อง เอฟ ซี นะจ๊ะพอดีเห็นพี่โยเป็นเพื่อนในเฟซกับพี่โยนะจ๊ะนี่ เห็นว่าพี่โยกับน้องแนนได้ก็เลยโทรมาสั่งว่า ให้ หนึ่งไปให้นะจ๊ะให้ตุ่มไปให้นะจ๊ะสองกิโลก็เลยจะเอาของน้องแนนมานะพอพอดีของพี่โยก็ มีคนเหมาเหมือนกันด้วยจ้ะ <laughs> เลยเอาของน้องแนนส่งไปให้นะจ๊ะนี่ตอนนี้น้องแนนกำลัง มาล้างกับเมลี่ด้วยจ้ะนี่ เมลี่ก็บอกว่าเสียงว่าอยู่บ้านล้างชามหมดตู้จัก <laughs> ขยันยังไงเอาชามมาล้างหมดตู้ด้วยจ้ะนี่เมลี่นี่
ไปดูตู้มันนั่นพอไปดูยังรู้ว่าชามเต็มอยู่ในตู้ปะนั่นก็ซื้อแต่ชาม
<laughs> แล้วว่าชามหาย <laughs>
ชามมูลทั้งนอกนี่หายจริงๆเลยอันนั้นแบบซื้อไว้ไม่ได้ว่านั่นอันนั้นซื้อไม้ที่ใจตู้ไว้นะ
ซื้อใหม่แล้วก็ใส่ตู้ไว้แล้วก็ลืมว่ามีชามก็ไปซื้อใหม่เด้อจ้ะตลาดนัดเห็น
เห็นสวยๆก็ซื้ออีก
สวยๆลายสวยๆก็
ทำบุญไม่ต้องนั่นดอกแจ็คเลี้ยงคนแจ็คลอยคนนี่ ไม่ต้องไปหาชามวัดดอก ทั้งชามทั้งถ้วยแม้แน่นเปี้ยเลยมีแต่ฝุ่นเลย เลยล้างแล้วก็ใส่ถุงไว้เรียบร้อยเลย
เห็ดผึ้ง ดอกงามๆเด้อจ้ะนี่
มันมีแต่ดอกสวยๆเนาะ ดอกนุ่มน่ะนะถ้าเขียดอีทางนุ่นกับบ้านสาวเจิมก็เรียกดอกมีแต่ดอกนุ่มๆว่ะ แม่ไม่รู้ตัวนั้นว่าทำไมมีแต่ดอกนุ่มเนาะว่าทำไมยังว่านุ่มเนาะ บ้านนี้เขาว่ามีแต่ดอกใหม่ๆสดๆนั่นเขานั่นแหละ สงสัยแต่ดอกเทาก็คือจะว่าดอกเทาเทา อันนี้เลยมีแต่ดอกนุ่ม
อ้าว นักเรียนเลิกแล้วแสดงว่าน้องแก้มอยู่บ้านใช่ไหมนี่
ๆจักเหลวไม่เห็นเห็นหลุดไปยังไงมายังไง เขาไปตอนไหนไม่เห็นเห็นแต่คนอื่นเขาทับมวยเลิฟมันนะ
มาช่วยกันนั่งปอกนั่งล้าง
ใช่
แล้วเดี๋ยวพี่โยก็จะให้น้องแนนกับแมรี่ นั่งล้างเดี๋ยวพี่โยจะขอตัวไปอาบน้ำก่อนเด้อจ้ะนี่ จ้ะ
มาเด้อจ้ะเด้อมาช่วยแม่ลีล้างเฮ็ดเด้อจ้ะน้องแนน ดูดู ดอกมีแต่งามๆ เขาชวนกันว่าจะไปหาโนโจดีเดี๋ยวดูนี่นะแม่ลีก็ว่าจะไปก็เขาจะค่อยเขาจะได้คนนี่ไหมจ้ะนี่ ถ้าได้คนก็จะไปหากันอีกก็ว่าจะจะไปหาโนโจดก็เพลิน มันได้ฮักถ้ามันไปแบบเจอโงกใหม่ๆอย่างกันนี่นะจ้ะ การไปหาเฮ็ดอันนี้ก็ทั้งบ้านแม่ลี่ก็ทั้งทั้งหมู่บ้านแม่ลี่ก็ไม่ค่อยมีคนเขากินเป็นกันนะเนาะจ้ะ มันก็ขายเชิงยากอยู่ก็หมู่บ้านของแม่ลี่นะจ้ะเชิงขายยากแต่ถ้าทาง อื่นนี่เขาก็กินกันอยู่จ้ะ แต่ทางบ้านแม่ลี่นี่หาขายยากอยู่ดอกแต่ถ้าเป็นผึ้งหวานเลยอร่อยอยู่จ้ะนี่แต่อันนี้นะไม่ กินแต่เขาไม่ค่อยนั่นเลย แต่คนไหนเขาชอบมันก็เป็นกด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 ดีคือกันแหละจ้ะนี่นะ เพราะมันเฮ็ดไอ้ ต้องเป็นเฮ็ดลิ้นจือของทางนั้นเขาละว่าจ้ะนี่นะ มันคือจะแบบเหมือนเฮ็ดเข้าทางนั้นแหละเดี๋ยวก็ไปอบไว้ แต่มันล้างง่ายนะเฮ็ดมัน
คนหลายหลายวันนี้ เขารู้กันไง
บ้านเขาด้วยนี่
บ้านเขาก็คือหา แต่บ้านเขาไม่กินนะหามาขายอย่างเดียวเลย
อ๋อ มันงอกก็ป่ายูคานี่
เป็นป่าไม้ป่ายูคาปนกันเขาแบบเขาปลูกแทนต้นไม้น่ะ
อ๋อ อ๋อโอ้โอ้ยุงเหรอจัก
บนเขาเขาปลูก พวกป่าไม้เขาปลูก นั่นเลยน่ะทดแทนต้นไม้ที่ตายน่ะ
อืม
นั้นเอามีดหน่อยไปไม่ได้มีดใหญ่ไปไหนงอกอยู่ในป่าน้ำก็ไม่ได้ ทาง
มามาช่วยล้างเฮ็ดที่คนสวยดูดี <laughs> โอ้ยยุงอะไรมันกัดหลังเนาะนี่เนาะ
หาคนย่างไปหาหน่อโจด
บอกว่าขับรถลงไปถามเสียงได้ยินไว้ฉันก็จะไปได้นะ ฉันก็วาสนาน่ะ แต่เด็กหญิงปอนไม่ได้ไปดอกมันพวกนี้เขาจะไปเป็นในห้อย
อืม
อืมใครโทรมาเลยลูกค้าเหรอวะ
อืม
ลูกค้า
เปิด
ปิดกล่องเนี่ย
<laughs>
ฮัลโหลจ้า
ไปซื้อเฮ็ดพึ่งนี่ <laughs> โอ้ ฟังเปิ่น
เดี๋ยว เดี๋ยวลองคุย เดี๋ยวลองคุยเขาก่อนนี่นะเขาจะให้พาไปหาหน่อโจดหน่อไม้ อ๋อ
แต่ว่าดอกก็รุดง่ายง่ายนะอย่างน่ะดอกค่อยแต่รุด
เขาหาคนเตรียมตัวรอแล้วเดี๋ยวพี่เปิ้ล <laughs> จ้ะ นั่นแหละพี่เปิ้ลออกมาหาเลยตามป่าที่เขาบอกนั่นแหละ จ้ะ จ้ะ แล้วน้องเขาแหละเฮ็ดคนแดงเฮ็ดคนออกแล้ว
อืม
ขายแล้วปั๊มน้ำมันแล้ว
หมอมันตกแรงแล้วมันตกแรง
ท่านี้แกก็เลยอยาก ไปหาเห็ดปวกแล้วไง
เนี่ยเขาหากันสนุกสนานวันน่ะ
มาทำไมเนี่ย
พ่อแม่ยังว่าอ้าวทำไม
ฮะ
แน่นไม่ไปหานี่วะ
มาทำไม
เขาสั่ง
เขาสั่งเลยดิสองโล
ไปสั่ง
ตี
ส่งไปทางไหนที่นี่
กรุงเทพ
นี่คือ
ของลวกไปแล้ว
ลวกแล้วก็ส่งเหมือนทำเหมือน
มึงไปได้อยู่ดอกนั่นได้อยู่
ทำเหมือนหน่อไม้นั่นแหละ สั่งหน่อโจดดา
หนึ่งนะ หนึ่งอ่ะ
สั่งหน่อโจดดาโลหนึ่ง
เดี๋ยวห่อหมกมาไล่จะห่อกันแล้ว
ยังไม่รู้ไม่ได้คุย
แล้วพ่อถามเขาเมื่อวานเขามีบอลจะไปอยู่ แต่เขาไปไหนเขาไม่บอกเองจ้า
ใคร
เอ็ดสูตรอย่างแน่นเอ้ย โอ้ เราจะนอนสนุกกัน
จันจันไม่อยู่นี่ทำไมไม่ให้จันไปไป ไอ้ตาวคน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะโทรถาม
เอาคนดูจะได้เขาจะได้เกียมตัวเกียมอายจะบีจะวัน ถือของถืออะไรไปเพราะว่าเองไปแต่เช้าแม่แต่ว่าพูดถึงเรื่องเลาะทางเขาขายของน่ะก็ไม่จอดถือกันเฉยๆบึงไปอย่างเดียวเลย <laughs> แต่ว่าพอตอนไปหาก็ไม่หิวนะพอกลับมาบ้านเด็ดละโหยโรยแรง
ไปนี่ก็จอดซื้อเองของเอง
ตอนนั้นกำลังนั่นแล้วเนาะ กำลังเพลินฮัก <laughs> ขึ้นทุลูทุกังน่ะชอบเชิงขึ้นตอนพอเก่านะมันคือก็มันล่าล่าเหมือนกับเองเดินถอยหลังน่ะตอนขึ้นน่ะ
ใจก็อยากไป ลองเขาพญาปราบแต่พอไม่มีคนหา ช่วงนี้เขากำลังหาเห็ด
เรารู้ไหมเราว่าตรงไหนตรงไหนน่ะ
รู้เขาบอกว่าไปจอดรถกับวัด ลองจับค่ะจับ จี พี เอส ไปอยู่ที่แรกจะเขาไปหากันไงเลยดูนาฬิกาแล้วบ่ายสองแล้วโอ๊ยกลับบ้านกันเถอะว่ะ
ว่าจะลองไปดูนี่
จ้ะ
มันไกลจากบนหาเฮ็ดไหมล่ะถ้าไม่ไกลไม่ไม่ลงไปดูจังนี้
ไม่ไกลก็บอกว่าเขาด่วนกลับบ้านมันค่ำแล้วว่าเทิน
อ๋อ
ไปก็คือต้องได้ไง
ได้คนละแค่นี้เองนี่นี่วันนี้
อะไร
เฮ็ด
คนเยอะ แต่มันขึ้นที่สูงแล้วไง ทางต่ำมันไม่งอกแล้ว ทางต่ำมันงอกก่อนแล้ว ขึ้น
เดินไกลอีกไหมล่ะ
ไม่ไกลเท่าอันนั้นดอก
ถ้าเดินนี่ถ้าไกลน่ะมันทุราเนาะถ้ายังยังยังนอโจดนี่มันหาไปนี่มันนั่นเด้
อันนี้ก็เดินหาคือกัน มันหาขึ้นเลยไม่ต้องไปเดินไกล
หานั่นเด้
ก็เดินขึ้นหาไปเลย ไล่ไปเลยนี่แหละ
พูดถึงเรื่องหานอโจดมันต้องหาจากบนลงมาหน้านี้น่ะขึ้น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 ไปก่อน
ไปประเทศลาว ประเทศลาวเขาก็หาแบบนั้น
จริงๆเองมันนักลงไง
เพราะว่าเคยรู้จัก เขาจะเดินขึ้นไปก่อนเลย พอแต่กลับมา
พอมันเองนักลงมาเรื่อยนี่เองแบกนักขึ้นเรื่อยนะถ้าได้น่ะ
เขาก็เดินหาลงมาจากข้างบนเลย
ไม่ได้กินจ้า
เขาไม่ได้ให้สตังค์ค่ะ
โอ้ยมันทรมานที่หนาหลายลูก
เอากับโบเขาอินยูก็ได้ นั่นก็ให้ตังค์เขาอันนี้มาไหม
อยู่ในกระเป๋านั่นเลย
เขาเขา
ป้าไปด้วยนี่
หืมโบโบโบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาตังค่ากล้วยได้ ไม่เห็นกันสักที
ลืมแล้วดิ
ไม่ลืมหรอก
ว่ายังไงคะ อ้าวกุมารหน่อยอยู่นี่
สวัสดีครับยายลียัง
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีจ้า
สวัสดีครับยายลีก่อน สวัสดีครับ
<laughs>
เร็ว ที่หลังมึงไม่ต้องไปไหนกับกูเลย
คนดื้อเว้ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวทีหลังยายไม่ให้กระตังกินขนมอีกดอก
เออทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ
หนูเป็นคนเป็นกุมารแล้วอะเถอะ
ขอบคุณค่ะกินเคฟไหม
จะว่ามันล่างง่ายก็เฮ็ดในบ้านเอง
น้ำหมายกินเคฟไหม
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เหนื่อย
<laughs> ยังยัง
ไดเอทเนี่ย
กูไม่ได้เอ็ดดอก
กินเคฟไหมจ๊ะ
กินหมดวันแล้ว
<laughs>
ไม่ค่ะ พี่แนนขายไหมน่ะ
ไดเอ็ดดอกกำลังล่ะ
เขาเขา
กินเป็นนี่
อืมไม่เป็นเค้กอะไร
เขาสั่งแล้วนี่เฮ็ดขมพึ่งขม
เค้กขม
พึ่งขมน่ะเฮ็ดพึ่งขม
มันขมไหมอ่านปะ
ขมค่ะ
ผมผม
โอ้ยกินไม่เป็นค่ะ
นั่นดิถ้าอันเป็นพึ่งหวานน่ะอร่อยกดเก็ดกดเก็ดเคยกินอร่อยอันนั้นอร่อยจริงๆ แต่มันดอกสีเหลือง อันนี้มันดอกสีม่วง
แม่นาสะอ้วนเออ
นั่นดิ พอปันพอปันเฮ็ดกะหาดบ้านเองเนาะ แต่ก่อนน่ะเฮ็ดกะหาดได้กันนี่ดิ
เขาขายโลเท่าไหร่นี่ยาย
โลละร้อย
แต่ทางอื่นบางทีก็เอาหม้อสองร้อยนะ แพงเหมือนกันน่ะทั้งที่ตะเกียทั้งเขาโฉบน่ะ
เอาไปลาบด้วย เอาไปลาบ
<laughs>
กินไม่เป็น ถ้ามันขมนั่งกินไม่เป็น บอกให้สวัสดียายก็ไม่สวัสดีไอ้นี่นิสัยไม่ดีกูจะไปบอกยายแมวกู ทีหลังไม่ต้องให้ยายลี่ให้ตังค์
ให้หายไหม
ไม่ให้
ฮะ
ไม่ต้องให้มันมันน่าดื้อ ไอ้นิวไม่เป็นคนแบบนี้นิว
ไม่ ไม่ไม่หวัดดีครับก็บอกหวยเร็ว
เอาสวัสดีครับยายก่อนเร็ว
บอกหวยยายเดี๋ยวยายจะได้ไปซื้อหวย
ยายก็จำ
กุมารทอง
สวัสดีครับ
แหม
เบอร์ออกอายงวดนี่
เบอร์ออกอะยายถาม
เคยบอกถูกไหม
ถูกตอนนั้นซื้อรถมาถือถือมา
ฮะฮะลูก
หนึ่งเก้าหนึ่งแม่จ้าแม่จ้าเนี่ยเบอร์มันจะออกเลยลืมลืม
เออ
ออกจริง
ฮะ
ออกจริงๆบอกยายยัง
กุมารทอง
บอกยายยัง
เร็ว แล้วจะได้กระตังกินขนมนะ
แม่
โอ้ <laughs> ออกอายลูก
เขาสอบอะไรพี่กูลมันนี่
ทดสอบเลยไหม
หนูน่ะอ่านไม่ออกหนูก็สอบมั่วๆเลยไม่ใช่พี่
สอบสอบปิดเทอมเลยใช่ไหมสอบปิดเทอมหรือว่า
พี่เทอมหน่อย
นั่นดิ สอบอะไรใช่ไหมเนี่ย
ทำไม
หนูกามัวๆไปเลย
<laughs> ได้ง่ายเออ
แก้มก็กามัวๆหนูก็กามัว
เออ
ลูกหลานมีแต่เก่งๆเลย
<laughs> แล้วถูกไหมเรางั้น
แก้มได้กี่คะแนน
คะแนนเต็มเท่าไหร่คะ
ๆเต็มกี่คะแนน โอ้โห
ว้ายโอ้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 ยน่าเกลียดมากเนี่ย
น่าเกลียดมาก ถ้าเต็มยี่สิบจะไม่ว่าดอกเวทได้เก้าคะแนน โอ้
<laughs>
ไปแล้วนะจ๊ะ
จ้า
วันหลัง
ไป เดี๋ยววันหลังไปอุดหนุนนะคะ
โอ้ หวานยัง ฮะ หวานยังรอบนี่
หวานแล้ว
หวาน อร่อยนะนะกรอบอยู่ ไม่ค่อยนั่นดอกไม่ค่อยเหลือดอก
พี่นิ้งน่ะ พี่นิ้งเอามาขายพี่นิ้งไม่เคยได้ชิมเลย รอบที่แล้วยังไม่ค่อยหวาน
ไปขนาดเอาไปไอ้นู่นน่ะโรงพยาบาลน่ะเขาหลับหมดเลยร้านค้า
เอาไปไหนนะ
นู่นเดโรงพยาบาลน่ะ ร้านค้าเขาหลับไว้หมดเลยสามสิบโลน่ะ แซ่บอยู่แซ่บอยู่
อ่าสลับไปหมดเลย เอาเมาหมด
นี่
เดี๋ยวไปขายของก่อนเด้อเดี๋ยวจะมาซื้อเด้อ
หมดแล้วหมด
ค่ะ
ฮะ
แล้ว
ไว้วันหลังค่ะ
ค่อยวันหลังค่ะ
หมดแล้วนี่
เดี๋ยววันหน้านะคะ
แล้วแค่นี้ดิ
วันนี้เขาเอาไปหมดแล้วจ้ะ
อันนั้นล่ะ
ขาย โรงพยาบาลแล้ว
สวัสดีครับก่อนเลย
ไม่เอาไม่หวัดดี สวัสดีครับ
ไม่ยอมครับเลยแล้วทำไมถึงดื้อเนาะวันนี้เนาะ
อืมเวลาบอก
แต่วันนี้ไม่มีกันเลย
มีอยู่บ้าน เอาไหม
อยู่บ้าน
จะรีบไปสิ่งมาให้ ก่อนเมื่อกี้ทอดมันยังไม่โดมันยัง
ไม่ใช่ถึงเวลาเขาจะไปทำงานแล้วนี่นี่
เออเดี๋ยวรถมาจะ
ไม่เย็น
เออ
ไม่ทันลูกเดี๋ยววันหลังก็ค่อยได้ดอก
เฮ้ยยังไม่ถึงดอก
ไอ้แรงมึงนั่งดีๆดู ไปแล้วเด้อ ขอบ
ค่ะ
นอนหายเนี่ยไม่
ไม่นอนมีตังค์ตอนไหน
บอก เออ ว่าแม่สามวัน
<laughs>
ก็ไม่ได้ไปนอนตรงนั้นหรอกมั้ง
กี่โมงแล้ว ไม่รู้เลยกำลังจะจอดรับน้องแก้มแล้วเลย บาดแต่ยังไม่เลิก
มาทางไหนกัน
มาทางนี้แหละเพราะว่าเอารถไปจอดไปโรงพยาบาลแล้วขึ้นไปแล้วก็
ก็เสียตังค์ไปนี่น่ะ
พออย่าง บ่งให้ถามเนาะ ก็โบกมันเถอะ เขาไปทำเงินหมื่น
ไม่หนิงมันขาวแน่นมันมันไม่ขาว
เราไม่ได้เงินหมื่นก็ต้องหาเนาะ
หืม
หนิงมันขาวไม่แน่นไม่ขาวตัวขี้ฉีกหมดนี่เป็นอีก
โจทย์ อืมอืม <laughs> ตรงยังจะดีเหตุ
อืม
มันล้างแล้วมันลื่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 น แต่ว่ามันตีนคอยจะรุดดีดีเว้ยรุดง่ายเกิน เป็นตาแซ่บตานัวแหละคนไหนชอบนี่ ไม่ลืมตัดดูนี้จ้ะ
หัวมา
<laughs>
โจ๊กก็จะเนี่ย
อืม ได้เวลาแล้วเนาะหลานชายนี่เนาะ ได้เวลาโอเคแล้วเนาะ
โอ้ล้างกันได้หลายเลยเด้อจ้ะนี่พี่โยก็อาบน้ำเสร็จสรรพเรียบร้อย ยังไม่รีบนอะไรหลานชายอีกน้อนี่ <laughs>
<laughs> ได้เวลาแล้วเนาะแม่จะไปทำงานก็เขียมมาหน่อยดิมาเบิกเงินเดือน
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้อง
เงินรางวัล
ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะ พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า